สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะมาเมื่อวานนี้เราอยู่คลิปคลิปก่อนนะไม่ใช่เมื่อวานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะคลิปก่อนเนี่ยของเราจะเป็นกำจัด ปลวกและมอดข้างล่างใต้ดินนะคะแต่วันนี้เรามากำจัดปลวกและมอด อยู่ในลำต้น ทุกคนดู อันนี้จะเป็นทุเรียนสาวนะทุกคนดูสิ เนี่ยเข้าแล้วก็คือว่า ถ้าว่าเขาเข้าแล้วแล้วก็อันเนี้ย มาขูดๆหน่อยทุกคน นี่ เราจะให้ดู หน้าตาของมอด ของมอดที่นี่หน้าตาของมอดนี่ก็คือ มอดเขาจะเป็น แบบเหมือนมีปีกอะทุกคนเป็นปีกตัวเล็กๆเขาก็จะมีงวงเล็กๆเขาก็จะเข้าไปดูดกิน และศัตรูอันที่ อันทรงเกียรติของเขาก็คือ จะให้ดูนะทุกคน ทุกคนก็บางท่านก็ลืมคิดไปเนี่ยตัดต้นทุเรียนไว้ลงไปกิ่งก้านสาขาก็ทิ้งไว้ในใต้ต้นของทุเรียนนี่แหละค่ะ ไม่คิดเลยแล้วก็ไม่ได้มากำจัดเอายาเอาอะไร มาฉีดมาฆ่าเขา และสิ่งที่ตามเข้ามาก็คือ นี่ พี่น้องอันนี้คือจะเรียกว่าหนอนทางด่วนรวดเร็วทันใจนะหนอนนี่ถ้าเข้าต้นไหนก็คือ แต่เราเขาจะลำเลี้ยงไปในลำต้นและเขาก็จะกิน ทุเรียนไม่ถึง สามสี่เดือนก็ตายแอ่งแม่งนะทุกคนถ้าอย่างนั้นไอ้ต้นที่ว่ายืนต้นตายอ่ะ เราไปดูเลยแต่ละต้นเนี่ย มันจะอยู่มันจะเกาะอยู่ในข้างในมันเต็มเลยเป็นรูๆนะมันจะเข้าไปดูๆๆเข้าไปข้างในทุเรียนเราแต่ต้นสาวยังไม่เข้าอันนี้แม่น้องไอติมไปดูอีกต้นหนึ่งที่ว่าเขาตายแล้วเรายังไม่ได้ตัดทุกคน ไปดูเราก็ตกใจว่าไม่น่าจะได้ขนาดนี้เลยดูมะ ไม่ได้เข้ามาดูแลค่ะอย่างนั้นทุกคนท่านที่มีสวนทุเรียนนะคะท่านมีเวลา ท่านเข้ามาสอดส่อง มอง เข้ามาดูเข้ามาดูลำต้นเขาว่าเขาเยอะไหมเขาเป็นน้ำไหมเขามีอะไรผิดปกติไหมคะอ่าถ้าอย่างนั้นท่านมีเวลาท่านก็เข้ามาสอดส่องดูแลท่านอาจจะดูแลแบบ จะแบบเหมือนแบบว่า เหมือนเขาเป็นคนไข้ก็เราดูแลแต่เริ่มต้นเขาปล่อยให้เขากินไปเตอตามลำต้นก็คือตายนะทุกคนแต่วันนี้แม่น้องไอติมก็จะมากำจัดมอดนะคะมอดในลำต้นเหมือนกันเนี่ย เข้าเยอะเลยทุกคน นี่แม่น้องไอติมก็มียาสนิทนี้เนาะ อันนี้คือว่า พอแก่แม่น้องไอติมเขาสั่งมานะคะสั่งมา แต่เราก็ให้ดูแล้วตัวไหนเนี่ยแต่แม่น้องไอติมอ่านหนังสือไม่เป็นและไม่เก่งนะคะ อ่า คราวนี้เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาใส่เนี่ย นี่เราจะมาผสม ตรงนี้เราก็ใส่มั่งแล้วล่ะ อันนี้คือเราจะมา สีดมอดในลำต้นนะคะ แล้วก็ใส่ผสมน้ำหน่อยค่ะว่ามันเข้มข้นมากนะคะทุกคน เนี่ยน้ำก็จะเป็นสีเนี่ย แล้วก็กะเอาเนาะ คราวนี้ เราก็ ปิดฝาเรียบร้อย ต่อไปนะ ถ้าว่าต้นทุเรียนนี้ถ้าว่าเขาไม่ได้มีหนอนตัวนี้เข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องถากนะ มอดมีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้แหละทุกคน อ๋อไม่ต้องเอาติมแต่พากำจัด นี่ อันนี้คือเรา ใส่อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะรอดูว่าเขาจะออกมาไหม เพราะว่าเปลือกเปลือกทุเรียนสาวนี้เขายังไม่มีเปลือกหนา เราไม่ต้องไป ไปอันนั้นเขามากมายหรอกค่ะ เราไม่ต้องไปขูดเปลือกเขาออกมามาก เนี่ยเราก็เอานี่ใส่ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะรอ รอดูท่าทาง ของ เจ้ามอดว่าเขาจะออกมาไหม โอ้แต่ตอนนี้เรามาเจอนอนเนี่ย เพื่อนทุกคนเนาะพี่น้องชาวสวนทุเรียน บางทีก็คาดไม่ถึงขนาดสวนแม่น้องอติมเนี่ย ตัดลงมานะก็ยังไม่ได้ขนไปทิ้งไกลเลยนะทุกคนเนี่ย ขนไปเผายิ่งดีนะคะอันที่ว่าต้นทุเรียนที่ตายแล้วอะ เผาอะยิ่งดีกำจัดไปเลยไม่ให้มีเชื้อ ถ้าว่าเราเอากิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาเนี่ยเก็บไว้ในสวนนะ นี่ดูเขามาทำดูดิ อันนี้แค่ต้นเดียวนะทุกคนแม่น้องอติมไปแกะ แต่ว่าตอนที่แกะนี้มาเราไม่ได้ถ่ายเลยเราก็ลืมนึกถึงตรงนั้นเพราะเราเห็นตรงนี้เห็นหนอนเยอะอ่ะเห็นหนอนทางด่วนเยอะ เราก็แบบมันไปกับตัวนี้เลยเราก็ไม่ได้ไปทำให้พี่น้องเห็น เราก็ไม่ให้เห็นตรงนี้คือว่าตัวนี้ก็ ศัตรูแบบ อภิเษกมากอันทรงเกียรติมาก เข้าลำต้นเมื่อไหร่ก็ตายนะทุกคนเข้าถึงข้างในเลยนะ อันนี้ก็คือ พืช ที่น่ากลัวมากกว่ามอดและปลวกนะคะ อันนี้นะดูป่าเขาสิ ดูป่าเขานี่สามารถคืนหนึ่งกัดกินอะไรได้เยอะเยอะแยะหมดไปเลยนะทุกคน นี่น้องติ๊กก็ไม่เคยเห็นเลยเยอะเลย เอาบัดนี้เราก็จะมา เบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าออกมาไหม มันก็เป็นเยิ้มๆนะ แต่ว่าเขาจะออกมาก็พักหนึ่งพักใหญ่ๆอะทุกคน นี่เขาก็จะเริ่ม เริ่มมันนั่นแล้วล่ะเริ่มทำงานแล้วล่ะยา เขาก็ก็จะใช้เวลาดูดซึมเข้าไปข้างในก็ใช้เวลานะโอ้โหแค่ว่ามันดีขนาดนั้นสีดปุ๊บออกมาปั๊บก็ ก็บริษัทนั้นก็คงรวยไปแล้วล่ะค่ะเขา พูดถึงแล้วเราเอามาแก้ค่ะเอามาแก้บางทีเขาอาจจะตาย อ้าวเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นอื่นกันเนาะ ต้นทุเรียนสองสามต้นนี้ ปีนี้เขาก็ให้ผลผลิตเยอะมาก ให้ผลผลิตเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูสิ ดูเข้ามากเลยเนี่ยทุกคนเนี่ย นี่ เราจะต้องเข้ามา เนี่ย เห็นไหม แม่น้องไอติมว่านี่ใหม่ๆเลยมันจะ ทำงานไปแบบนี้แต่มอดเนี่ย เราต้องมาทำบ่อยๆนะถ้าต้นสาวอย่างนี้เข้าไปแล้วอ่ะ ทุเรียนเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานนะทุกคน ไม่เกินปีหน้าเพราะเขากินรอบๆต้นเนี้ย ก็จะหลูด น้ำเลี้ยงจะกินปุ๋ยกินยาไม่ได้ ต้นทุเรียนเขาจะตายในที่สุด นี่จ้ะ พูดถึงว่าต้นทุเรียนน่ะเขาก็ไม่ได้ว่าจะมีแค่โรคที่ว่าปลวกมอดหนอนนะคะเขามีหลายโรค มีหลายโรคนะทุเรียนเยอะแยะเลยโรคของเขา เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้เป็นหมอ แต่ก็เยอะนะคะเยอะเป็นโรคโคนเน่ามั่งเป็นโรคไวเทิบโทล่ามั่ง โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง พูดเว้าบ่ได้เว้าบ่ซัดก็อยากเว้าเนาะพี่น้องก็อยากเว้าอยากโชว์อยากโชว์ ป่ะเราจะไปดูพาไปดูต้นที่ว่า มันให้ผลผลิตเราปีเดียวแล้วมันตายอ่ะป่ะไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ว่าต้นที่ว่า เพื่อนๆเขาที่ว่าแม่น้องไอติมไปทำเมื่อกี้เนี่ย เอาไปฉีดยาเขาเมื่อกี้นะเอายาไปฉีดมอดผัวเขาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยไอ้ต้นนี้เขาให้ผลผลิตปีที่แล้วก็ให้เยอะนะปีนี้ก็ให้เยอะแต่ปีนี้เราก็ยังโชคดียังได้ลูกเขา ลูกแบบครึ่งแก่ครึ่งอ่อนเขาเริ่มจะแก่แล้วเขาจะเริ่มจะครบกำหนด ของเขาแล้วร้อยเกือบร้อยวันแล้วทุเรียนของเขาเราก็ยังได้ตัดไปขายได้มั่งเนาะ นี่แต่ว่าอันนี้คือว่าเขาตายเลยนะทุกคน เนี่ยคือตายแอ่งแม่งแล้วเนี่ย ก็คือว่าโรคของเราเราไม่รู้ว่าเขาตายเพราะโรคอะไรแต่น่าจะโรคหลายโรคเพราะอันดับแรกก็คือมีมอดนั่นแหละค่ะเข้ามา นี่แหละทุกคน ต้นทุเรียนมันมันก็เป็นทุเรียนที่แบบว่ากิ่งก้านสาขาเขานี่มันมันเผาะมากเลยคือว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน ถ้าตายไปแล้วไม่เท่าไหร่ก็หักแล้วนี่เห็นไหม แบบนี้หักนี่ มันก็มีเนี่ยมีปลวกเนี่ย มีทั้งปลวกทั้งมอด เนี่ยมันก็เข้าไปนะทุกคนในที่สุดมันก็ตาย นี่แหละคือว่าเราไม่ได้รักษาเขาอะนะ อึ๊บ อือ นี่ อันนี้ก็คือให้ผลผลิตแค่สองปี ก็ตายแล้วเพื่อนๆไม่เท่านั้นแล้วก็เราก็เอามาปลูกใหม่มาเสริมใหม่ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ทันกัน ไป ไปตามดูต้นอื่นกันเลย โอ้ยตอนนี้ก็ตะเวนเย็นแล้วนะเพื่อนๆเย็นแล้ววันนี้เราเข้ามา สวน ถ้าว่ามีเวลานะทุกคนถ้าว่าเรามีคนพอมีลูกน้องพอเนี่ย เราต้องเข้ามาดูแลเช้าและเย็นนะเพอเผลอเข้ามากลางวันด้วย ต้นหนึ่งเราจะต้องเนี่ยดูแลอันนี้ก็คือปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ปล่อยแบบ สวนของเรานี้ปล่อยไม่ได้ใส่ใจเอาดูแลเลยนะเพราะว่าคนเราไม่พอมีพ่อใหญ่หนวด พ่อแม่น้องพ่อน้องไอติมแค่คนเดียวแม่น้องไอติมก็ ยากลูกพี่น้อง และต่อไปนี่ขนาดสวนทุเรียนของแม่น้องไอติมดูแลเนี่ยทุเรียนของท่านตอนนี้เป็นลูกไม่ถึง อยู่ที่สี่ห้าสิบต้นเองนะทุกคนแต่ท่านจะเน้นไปที่มังคุดแต่ว่าท่านกำลังลงมาลงใหม่ๆนี่ก็ประมาณเกือบพันต้นตอนนี้ก็จะมีมีสี่ปีห้าปีสามปีก็จะลงมาเรื่อยๆนะพี่น้องก็ประมาณเกือบพันต้นต่อไปเราจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องเข้ามาดูแล เราก็จะเอาความรู้ของเราที่เราไม่ได้ใส่ใจดูแลทุเรียนนี้มาเผยแผ่ให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนว่าต้นทุเรียนเราต้องมีเวลาเข้าหาเขาต้องมีคนให้ถึงเราต้องเข้าทุกวันไม่เหมือนมังคุดปลูกไว้แล้วรอฉีดยาแล้วก็รอให้ปุ๋ยแต่ต้นทุเรียนเราต้องดูแลเขานะเพื่อนๆนี่แหละก็คือความที่ว่าเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่ต้น เนี่ยเข้าแล้วทุกคนขนาดต้นสาวนะเอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมอาจจะบ่มีสาระและมีความประโยชน์อะไรมากมายให้ทุกคนนะก็คือมา เอาความรู้แลกเปลี่ยนกันนะทุกคนก็ใครที่มีเวลาก็เอาใจใส่ดูแลเพราะทุเรียนต้นหนึ่ง ได้ผลผลิตออกมานี่คุ้มมากๆเลยทุกคน ส่วนแม่น้องไอติมก็กำลังได้ปีที่สองเหมือนกันก็ไม่เยอะดอกทุกคน แค่ ร้อยต้นเองไม่เยอะนิดเดียวอ่ะอย่างนั้นเราก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้สบายดี